ปาล์มยังใช้วิธีขายรถแบบเดิมๆอีกเหรอ
อืม ก็เราไม่มีเวลาเอารถไปขายเลยนี่
เดี๋ยวเนี้ยมีวิธีขายรถที่ง่ายกว่าวิธีเดิมๆแล้วจ้ะ นี่เข้ามาที่ www.toyotasure.com เธอสามารถเข้าไปโพสต์รูปรถที่ต้องการจะขายได้ นี่ไงเข้าเมนูอยากขายหรือแลกเปลี่ยนรถ เริ่มจากสมัครสมาชิกก่อนนะ แล้วกรอกข้อมูลของรายละเอียดรถที่ต้องการจะขาย และยังสามารถโพสต์รูปรถได้ด้วย หลังจากนั้นนะทาง Toyota Sure เนี่ยก็จะติดต่อกลับมาจ้ะ
แล้วถ้าเราไม่รู้จะขายที่ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ต้องห่วงเลย เพราะในเว็บไซต์เนี่ยจะมีโปรแกรมประเมินราคาเบื้องต้นให้จ้ะ แค่คลิกปุ่มนี้ แล้วก็จะมีราคากลางขึ้นมา เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจว่าตั้งราคาขายเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม
ง่ายจริงๆ แค่คลิก
www.toyotasure.com
www.toyotasure.com
Toyota Sure ชัวร์มากกว่าที่คุณคิด